มามามาอีก
เดินทางไปส่งมอบบ้านกันครับผม สวัสดีครับ ผมบอมบ้านน็อคดาวน์ครับผม วันนี้ผมพาตามติดชีวิตทีมงานส่งบ้านครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปชมทีมงานเราส่งมอบบ้านไปประกอบบ้าน มาดูกันซิว่าบ้านหลังใหญ่ๆสองชิ้นหลังนี้นะครับ เราเอาไปส่งมอบลูกค้า วันนี้เราไปยกสูงด้วยนะทุกคน หลังนี้เราจะไปยกสูงด้วยไปส่งมอบลูกค้าที่จังหวัดสกลนครเดี๋ยวจะพาไปชมขั้นตอนการประกอบการติดตั้งการส่งบ้านนะครับ การยกสูงบ้านต่างๆนะนี่ซึ่งในการเดินทางนะครับ เราจะเดินทางในช่วงของกลางคืนกันเนาะเราออกเดินทางตั้งแต่เมื่อคืนจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะ จุดมุ่งหมายปลายทางของเราจะเดินทางไปที่จังหวัดสกลนครนะครับ ตอนนี้ทีมงานเราก็ได้ทำการพักรถกันอยู่เนาะเราเช้าวันนี้เราได้เดินทางมาถึงจุดมุ่งหมายปลายทางเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ตอนนี้ก็ได้ถึงหน้างานเรียบร้อยนะครับ มาถึง ตำแหน่งมาถึงพื้นที่ของลูกค้าแล้วที่จะตั้งบ้านแล้วนะนี่ ลูกค้าก็แบบ ทำเทเตรียมสถานที่ไว้รอนะ แต่ว่าหลังนี้เราจะมายกสูงนะลูกค้าก็จะปรับพื้นที่ปรับดินไม่รอเฉยๆนะครับ ส่วนในการติดตั้งประกอบเดี๋ยวทีมงานเราจะจัดการนะครับ ติดตั้งยกสูงให้ทั้งหมดเลยนะนี่ตอนแรกตอนนี้นะครับชิ้นแรกของเรานะเดินทางเข้าไปแล้วนะเข้ามาได้แล้วแต่ว่าชิ้นที่สอง อ่าตอนนี้จะติดปัญหาเรื่องกำแพงนิดนึงนะเพราะกำแพงมันแคบทีมงานเราจะได้ค่อยๆถอยเข้าดูช่วยกันนะนี่ฝั่งระเบียงนะครับ หลังนี้เป็นหลังใหญ่นะทุกคนบ้านหลังนี้เป็นบ้านขนาดหน้ากว้างอยู่ที่หกเมตรคูณแปดเมตรนะเวลาเราขนย้ายนะลูกค้าหลายๆคนเคยถามนะว่าขนย้ายกันยังไงนี่เราจะแบ่งครึ่งมาสองชิ้นแบบนี้นะครับมาประกอบลูกค้าอีกทีที่หน้างานนะแบ่งออก สองทางนะนี่ถึงที่หมายเรียบร้อย ก่อนที่จะทำงานนะนี่ทีมงานเราก็จะทำการเติมพลังกันก่อนนะกินข้าวกินปลากินข้าวเช้ากันก่อนก่อนที่จะลุยงานกันต่อนะ นี่ท้องอิ่มเรียบร้อย มีแรงเรียบร้อยตอนนี้ทีมงานเราจะทำการขุดหลุมทีนี้นี่ ซึ่งนะครับถ้ายกสูงเราก็จะลอยบ้านแบบนี้ทุกคนจากนั้นทีมช่างก็จะขุดหลุมทีละเสาทีละต้นกันเลยนะนี่ ช่างก็จะลอยบ้านสูงขึ้นแล้วก็จะค่อยๆขุดทีละหลุมทีละหลุมแบบนี้เลยโอ้ดูสิทุกคนดูหน้าดิน อันนี้ไม่ได้ขุดดินกันทุกคนอันนี้ขุดหินทีมงานเราขุดหินกันนะ ซึ่งในการตั้งเสาอย่างที่ผมบอกเลยลูกค้าจะได้เตรียมแค่อุปกรณ์ในส่วนของพวกเสาพวกปูนพวกหินพวกทรายนะครับแต่ว่าในการติดตั้งในการขุดหลุมอะไรต่างๆทีมงานเราจะจัดการให้หมดเลยนะถ้าลูกค้าท่านไหนถ้าสนใจแบบยกสูงนะแต่ถ้าไม่ยกสูงลูกค้าก็จะแค่แบบเทพื้นไว้รอนะครับเราก็จะเอาบ้านไปตั้งให้นะครับความสูงของบ้านที่ไม่ได้ยกสูงก็อยู่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนนะแต่อันนี้ลูกค้าจะยกสูงอยู่ที่สองเมตรทุกคนเดี๋ยวรอชมรอดูได้เลยว่าเวลาบ้านหลังนี้ประกอบเสร็จยกสูงเสร็จจะเป็นยังไงนะ แต่ก่อนอื่นเราก็มาดูขั้นตอนการติดตั้งกันนะครับนี่ช่างก็จะขุดหลุมนะครับอันนี้ก็ต้องอาศัย เราจะมาอยู่นี่น่าจะประมาณ สองถึงสาม วันเลยนะทุกคนเพราะว่ากว่าจะขุดได้ทีละหลุมดูสิทุกคน ดูหินนี่เพราะว่าพื้นที่ของลูกค้าตรงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นหินนะครับทุกคนเป็นหินช่างก็จะได้ค่อยๆขุดได้ทีละนิดนะครับ ในการทำงานการความยากความง่ายแต่ละพื้นที่ก็จะไม่เหมือนกันเนาะนี่โอ้โหดูสิทุกคนมาดูใกล้ๆหินล้วนๆเลยเนี่ยเหมือนขุดหินเลยทุกคน นี่แต่ว่าทีมงานเราก็ไม่ย่อท้อนะนี่มันก็จะมีงานหนักบ้างงานง่ายบ้างนะ ในการขุดเราจะขุดลงไปอยู่ที่ห้าสิบเซนนะทุกคนห้าสิบเซนเพื่อที่จะฝังนะครับ เมื่อ ความลึกเราได้แล้วนะทีมงานเราก็จะค่อยๆเอาเสาทีละต้นมาวางตามจุดต่างๆตามหลุมต่างๆเนาะเพื่อที่จะเตรียมทำการยกบ้านสูงขึ้นแล้วก็ประกอบเสาเข้ากับตัวบ้านนะนี่ตัวเสาปูนนี้ลูกค้าก็เตรียมไว้รออย่างที่ผมบอกนะทีมงานเราจะมาขุดมายกให้นะ เราจะประกอบทีละชิ้นนะทุกคนนี่ชิ้นที่เราเห็นตอนนี้จะเป็นในส่วนของฝั่งห้องนอนกับห้องน้ำนะเราจะประกอบตัว หลังส่วนหนึ่งไว้ก่อนนะให้มันเป็นแบบบ้านตัวหลักไว้ก่อนนะนี่ ทีมงานเราก็จะยกให้ตั้งขาลอกสี่มุมยกให้บ้านลอยสูงขึ้นเท่ากับความสูงที่ลูกค้าอยากได้นะเราจะยกสูงอยู่สองเมตรนะหลังนี้ความสูงที่ร้านเราทำจะไม่เกินอยู่ที่สองเมตรห้าสิบนะทุกคนสองเมตรห้าสิบนี่ก็สูงมากนะ นี่ ตัวนี้หลังนี้จะอยู่ที่สองเมตรนะนี่ตอนนี้กำลังหาระดับปรับระดับกันอยู่นะครับนี่ เสาแต่ละต้นก็จะช่วยกันยก เสาที่ใช้นะครับบ้านหลังนี้เสาที่ใช้จะเป็นเสาหน้าเจ็ดเลยนะครับเสาเจ็ดนิ้วเลย นี่ทีมช่างต้องอาศัยกัน สี่ห้า คนในการยกเลยทีเดียวเสาต้นใหญ่มากนะนี่โอ้ เสาต้นใหญ่ๆเลยนะครับ นี่จะประกอบแบบนี้ทีละต้นทีละต้นเลยนะ ตามที่เราขุดไว้เลยนะครับ เสาเราก็จะบากเสามาตั้งแต่ร้านเรียบร้อยแล้วนะที่ทุกคนเห็นตอนที่ผมมารีวิวอยู่ร้านมันจะเป็นแบบเสาที่แบบต่ำๆเนาะไม่ได้สูงมากเพราะว่าเราจะเอามาเผื่อทำการต่อทำการยกแบบนี้ทุกคน นี่เริ่มจะ ยกสูงแล้วหลังแรกใกล้จะเสร็จแล้วเริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะทุกคน นี่แต่ละต้นตอนนี้ทีมงานก็จับระดับน้ำหาระดับอย่างดีเลยนะทุกคนความเที่ยงตรงอะไรต่างๆให้เสามันตรงให้มันได้มาตรฐานมากที่สุดนะ นี่แต่ละต้นช่างก็จะทำการ จับหาระดับน้ำให้มันได้ให้เสาทุกต้นให้มันตรงเท่ากันหมดนะนู่นด้านหลังฝั่งนู้นกำลังเตรียมผสมปูนกันอยู่เตรียมผสมปูนเพราะว่าเราจะเทปูนปิดตามเสาอะไรต่างๆให้ด้วยนะทุกคน เราจะขุดแล้วนะเทเสาเทปูนปิดให้เรียบร้อยด้วยนะ ชิ้นแรกติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะนี่ชิ้นแรกเสร็จแล้วผสมปูนปิดเก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วต่อไปมาดูว่าช่างจะประกอบชานกันยังไงช่างจะประกอบฝั่งระเบียงบ้านกันยังไงนะนี่ ในการประกอบเราก็จะทำการถอยรถเข้ามาแบบนี้ทุกคนถอยเข้ามาช่างต้องอาศัยความชำนาญมากนะทุกคนดูสิถอยมาอย่าให้มันห่างมากต้องให้มันชิดๆแต่ว่าอย่าให้มันเบียดมันชนนะดูสิ ต้องถอยๆแบบอีกฝั่งระเบียงขยับเข้ามาหากันนะตอนนี้บ้านทั้งสองชิ้นก็ ได้ขยับเข้ามาใกล้กันแล้วนี่เริ่มจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วทุกคนบ้านจะเริ่มขยับเคลื่อนเข้ามาหากันนี่หลายๆคนบอกว่าทำยังไงประกอบกันยังไงนะนี่ ตั้งหลังนึงเสร็จนะครับหลังนึงก็จะค่อยๆขยับเข้าหากันแบบนี้นะแล้วก็ตั้งขาลอกสี่มุมเหมือนเดิมลอยบ้านแล้วก็ขับรถออกนะจากนั้นเสาฝั่งนี้ก็จะได้ทำทำเหมือนกันต่อไปช่างก็จะทำการขุดหลุมเหมือนกันเลยนะตามเสาแต่ละต้นที่เรามาร์กจุดไว้ช่างก็จะขุดเหมือนเดิมนะแต่ฝั่งระเบียงจะดีหน่อยเพราะว่าฝั่งระเบียงเราจะขุดแค่ฝั่งด้านนอกเนาะฝั่งเสาด้านนอกฝั่งด้านในเราจะฝากเสายึดใส่กับคานอีกตัวหนึ่งนะครับนี่ช่างก็จะขุดแค่ฝั่งนี้ นี่ ก็จะทำเหมือนเดิมเลยขุดลงไปห้าสิบเซนให้มันได้ความลึกเท่ากันกับฝั่งนู้นเลยห้าสิบเซนนะครับ ลอยบ้านไว้แบบนี้แล้วก็ ขุดหลุมนะครับ โอ้อันนี้ทีมงานเราต้องช่วยกันนะเพราะว่า กว่าจะเสร็จแต่ละหลัง ดูสิทุกคน โอ้แต่ว่าก็เริ่ม ใกล้แสงสว่างเราใกล้ถึงแล้วนะบ้านเราใกล้จะเสร็จแล้ว โอ้โหทุกคนดู ผมว่าถ้าติดตั้งเสร็จออกมาจะสวยงามมากนะนี่ฝั่งระเบียงนะตอนนี้ก็ขุดหลุมได้แล้วก็จะยกนะครับยกแล้วก็เตรียม ใส่เสาเหมือนกันเลยนะเตรียมใส่เสาสามต้นฝั่งนี้ ทีมงานก็จะลอยให้มันได้ความสูงสองเมตรเท่ากันกับฝั่งตัวห้องนอนใหญ่ฝั่งห้องน้ำนะฝั่งระเบียงก็จะลอยให้มันสูงเท่ากัน ตอนนี้ก็กำลังจะเตรียมประกอบฝั่งระเบียงเข้ากับตัวบ้านนะ ติดตั้งเสาเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับทีมงานเราจะทำการ ประกอบในส่วนของบันไดนะนี่กำลังเตรียมใส่บันไดแล้วนะตัวบ้านเสร็จเรียบร้อยนะครับใกล้จะขั้นตอนสุดท้ายแล้วจะเป็นการประกอบบันไดซึ่งหลังนี้นะครับเราจะทำการ ใส่บันไดแล้วก็ใส่หลังคาคุมบันไดนะครับใส่หลังคาคุมทำอะไรฝ้าต่างๆคุมบันไดด้วยนะ นี่ก็ช่วงเย็นๆแล้วตอนนี้ก็ฝนเริ่มจะตกแล้วนะครับทีมงานก็ต้องเร่งมือนะครับใส่บันไดใส่แท่นบันไดนะนี่มีแท่นบันไดอะไรด้วยนะบ้านหลังนี้ ฝนก็เริ่มตกแล้วเย็นวันนี้อุปสรรคก็เริ่มเข้ามาแล้วทีมงานต้องรีบทำนะโอ้ดูสิทุกคนขนาดยังไม่เสร็จนะนี่ เริ่มลองระบบไฟแล้วเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างบ้านแล้วนะครับโอ้โหยิ่งใส่ไฟช่วงเย็นๆนะทุกคนดูสิ เป็นบ้านพักบ้านสวนนะใครแบบอยากได้บ้านเป็นบ้านไม้นะผมว่าหลังนี้เป็นอีกหลังหนึ่งที่ทำออกมาแล้วสวยงามนะเนี่ย เช้าวันต่อมาครับทุกคนทีมงานเราจะได้ทำการประกอบขั้นตอนสุดท้ายคือประกอบในส่วนของหลังคาคุมบันไดนะ ทำเป็นหลังคาคุมแท่นบันไดเพราะว่าลูกค้าก็กลัวแบบบันไดเปียกฝนนะครับกลัวฝนมันตกใส่บันไดนะแล้วก็กันแดดกันฝนใน ฝั่งบันไดด้วยนะ นี่ก็ถือว่าเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเดี๋ยวทีมงานเราจะได้ทำการเก็บรายละเอียดประกอบหลังคาเสร็จอะไรต่างๆเก็บรายละเอียดนะเตรียมส่งมอบเดี๋ยวมาดูกันซิว่าบ้านหลังนี้เสร็จออกมาเรียบร้อยแล้วจะสวยงามมากน้อยแค่ไหนนะครับทุกคน นี่เสร็จเรียบร้อยครับผมสำหรับบ้านหลังนี้ว้าวเป็นไงล่ะครับทุกคน ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยยกสูงเสร็จเรียบร้อยนะครับงานออกมาเสร็จเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลือแค่เก็บสีรอบสุดท้ายนะ มาดูกันมาผมพามาดูว่ารายละเอียดบ้านเป็นยังไงนะครับติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะซึ่งบ้านหลังนี้นะครับที่ผมพามาชมจะเป็นบ้านน็อคดาวน์ขนาดหน้ากว้างอยู่ที่หกเมตรนะครับลึกลงไปแปดเมตรเลยนะครับบ้านหลังนี้จะเป็นบ้านขนาด สองห้องนอนนะครับหนึ่งห้องน้ำรวมนะครับมีระเบียงด้านหน้าแล้วก็ยกสูงอยู่ที่สองเมตรนะครับนี่มีใครชอบบ้านยกสูงแบบนี้ไหมมีใต้ถุนแบบนี้บางคนเอาไปทำแบบห้องด้านล่างเพิ่มใช้งานเพิ่มเติมได้นะโอ้โหดูสิดูรูปทรงเสร็จออกมาแล้วมีหลังคาคุมบันไดให้เรียบร้อยนะครับ ไหนใครชอบแบบบ้านมีใต้ถุนสูงแบบนี้กดหนึ่งไหมผมหน่อยนะไหนใครดูมาถึงตรงนี้นะเอกดหนึ่งให้ผมหน่อย โอ้นี่เป็นโซนด้านหลังนะทีมงานเราก็ได้ทำการเก็บรายละเอียดนะเตรียมขนของกลับบ้านกันแล้วอยู่กันอยู่นี่ถึงประมาณสามวันนะทุกคนกว่าจะเสร็จนะครับสำหรับการติดตั้งบ้านหลังนี้ ก็ถือว่าคุ้มค่าสำหรับสามวันที่เราทำงานมานะโหบ้านเราเสร็จออกมาเรียบร้อยแล้วนะผมพาไปเดินชม นี่อู้หลังนี้จะลงเป็นสีสักทองนะทุกคนงานจะเป็นงานไม้จริงทั้งหมดเลยนะครับภายนอกนะครับรอบชายคาต่างเป็นงานไม้จริงใต้ถุนบ้านเราก็แต่ง เครื่องแต่งไม้อย่างสวยๆเลยนะครับไม่อายใครเลยนะด้านล่างเราก็แต่งแบบโชว์ไม้ด้านล่างได้เลยนะหรือว่าใครจะทำฝ้าทำห้องข้างล่างทำฝ้าเพิ่มก็ทำได้นะอู้ดูลวดลายในส่วนของโซนม้านั่งนะดูลวดลาย โอ้ลงเป็นสีสักทองด้วย ใต้ถุนก็ลูกค้าก็สามารถทำเป็นห้องได้หรือว่าจอดรถได้นะ จอดรถได้หรือทำเป็นห้องอยู่ด้านล่างได้มีหลังคาคุมบันไดใส่ฝ้าระแนงไม้ให้เรียบร้อยมีระบบไฟให้เรียบร้อยนะครับบันไดแล้วก็ทำเป็นแท่นสองพักแบบนี้ให้เรียบร้อยนะนี่ มีบันไดมีหลังคาคุมขึ้นบ้านนะครับใครที่กำลังมองหาบ้านไม้บ้านเรือนไทยนะทรงจั่วสองห้องนอนผมว่าหลังนี้เป็นอีกหลังหนึ่งที่ทำออกมาแล้วสวยงามนะทุกคนแล้วก็เป็นหลังที่ถือว่าขายดีนะหลังนี้เป็นถือว่ายอดนิยมที่ร้านเราทำเลยนะครับ ไปไปชมบนตัวบ้านกันซิว่าบนบ้านเป็นยังไงนะนี่ขึ้นมาบนบ้านก็จะมีสองโซนระเบียงหน้าบ้านนะโซนระเบียงหน้ามีพื้นที่หน้าบ้านมีระเบียงกว้างๆฝ้าเราจะทำเป็นฝ้ายิปซัมสีขาวให้นะ ตอนนี้ทีมงานเรากำลังเก็บสีนะครับกำลังเก็บสีพื้นรอบสุดท้ายแล้วพื้นเราก็จะลงเป็นยูนิเทนให้เงาๆเลยทุกคน นี่ ตกแต่งลวดลายระแนงอะไรต่างๆก็เป็นงานไม้จริงทั้งหมดเลย โอ้นี่สิทุกคน นี่เป็นหลังคาคุมบันไดดูฝ้าระแนงอะไรต่างๆเราก็ตกแต่งให้มันเข้ากับตัวบ้านแขนนางอะไรต่างๆเรา ตัดไม้แบบแผ่นเดียวเป็นแผ่นแบบเป็นชิ้นๆเลยนะให้ตกแต่งให้มันเข้ากับรูปทรงบ้านนะนี่ เฉพาะหลังคาคุมบันไดนี่ก็โอ้โหกินขาดแล้วทุกคนนี่ งานต่างๆก็ถือว่าเนี้ยบนะ หลังนี้เสร็จออกมาโซนฝั่งนี้จะเป็นโซนฝั่งระเบียงม้านั่งนะฝั่งนี้ก็จะเป็นม้านั่งยาวฝั่งนี้เลยออกมาจากห้องนอนก็สามารถนั่งเล่นตรงนี้สามารถแบบทำเป็นนั่งเล่นดูวิวบรรยากาศได้รับแขกได้นะสำหรับมุมนี้ ฝ้าด้านบนก็กรุเป็นยิปซัมตกแต่งเป็นลวดลายดอกไม้แบบนี้ให้เรียบร้อยนะระบบไฟต่างๆใส่ให้ครบหมดเรียบร้อยแล้วนี่ นี่ช่างกำลังเก็บสีพื้นห้องนอนเล็กห้องนอนใหญ่กันอยู่เนาะแต่สีสักทองสวยนะเป็นอีกสีหนึ่งที่สวยตอนนี้มีแบบลูกค้าชอบชอบก็จะมีสีสักทองกับสีวอลนัทนะครับแต่ว่าสีสักทองเทามาแล้วบ้านจะดูสว่างสว่างนะนี่โทนสีบ้านก็จะออกสว่างไม้จะเป็นงานไม้รวมนะแต่เราลงให้มันเป็นโทนสีสักทองจะออกเหลืองสักทองแบบนี้นะ นี่ สวยงามอยู่นะเนี่ยไปไปดูในห้องนะครับนี่ห้องที่หนึ่งนะห้องที่หนึ่งตอนนี้ก็ช่างก็เก็บสีกันอยู่นะห้องที่หนึ่งด้านหลังก็จะเป็นห้องน้ำฝั่งนู้นนะห้องขนาดสี่คูณสี่เมตรนะฝ้าด้านในก็เป็นฝ้ายิปซัมนะครับผนังจะเป็นงานไม้จริงทั้งหมดเลยนะ ห้องที่หนึ่ง ข้างกันฝั่งนี้นะข้างกันฝั่งนี้จะเป็นห้องนอนที่สองหรือว่าปรับเป็นห้องโถงก็ได้ห้องนอนที่สองก็ขนาดสี่คูณสี่เหมือนกันนะนี่ ฝั่งระเบียงฝั่งห้องนอนนะครับ ทั้งสองห้องมีหน้าต่างอะไรให้เรียบร้อยระบายอากาศระบายแสงกล่องไฟเบรกเกอร์ไฟระบบไฟมีให้ครบเรียบร้อย แล้วก็ห้องน้ำจะอยู่ด้านหลังนะครับห้องน้ำจะสามารถเข้าได้ทั้งสองฝั่งเลยห้อง ฝั่งห้องระเบียงก็เข้าได้ฝั่งห้องนอนใหญ่ก็เข้าได้นะภายในห้องน้ำเราก็ปูกระเบื้องใส่สุขภัณฑ์นะครับอ่างล้างหน้าอะไรให้ครบหมดเรียบร้อย ลายกระเบื้องพวกนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกแบบเลือกลายได้นะเราส่งให้เลือกได้นะถ้าลูกค้าสนใจแบบไหนนะครับ นี่เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับรายละเอียดบ้านหลังนี้นะครับเสร็จออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะถ้าใครสนใจบ้านสไตล์นี้ทรงนี้ก็ยังสามารถสั่งจองสั่งสร้างได้นะทุกอย่างครบครบตามที่ผมรีวิวออปชั่นทุกอย่างยกสูงอะไรทุกอย่างแบบนี้นะครับทางร้านเราขายในราคานะครับ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะทุกคน